ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมเสรี สุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาต เสนอความเห็นเกี่ยวกับรายงานการศึกษา ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ทั้งสองฉบับที่เราพิจารณาอยู่นี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบเรียนในแนวนโยบาย แนวคิด ของการตรวจเงินแผ่นดิน ที่ท่านได้ทำหน้าที่กันอยู่ ประการสำคัญนะครับ เข้าใจว่าเป็นหลักการที่ท่านยึดถือเป็นหลัก ในการทำงาน ก็คือการตรวจเงินแผ่นดินต้องทำด้วยความสุจริต รอบคอบ โปร่งใส เที่ยงธรรม กล้าหาญ ปราศจากอคติ โดยต้องคำนึงถึงหลัก ธรรมาภิบาล และปฏิบัติตนให้ถูกต้อง ตามมาตรฐานทางศีลธรรม นี่คือประการสำคัญประการแรก ที่ท่านยึดถือ ในการทำหน้าที่หรือทำงาน ในบทบาทหน้าที่สำคัญของสำนักงาน ตรวจเงินแผ่นดินนั้น ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง จากการที่ ประเทศเราได้กำหนดนโยบาย กำหนดวงเงินจำนวนเงินในการใช้จ่าย ปีหนึ่ง หลายๆล้านบาทไม่น้อยกว่า3 ล้านล้านบาทอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเงินจำนวนมากในแต่ละปี ที่มาจากภาษีอากรของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้น จ่ายเงิน ที่มาจากประชาชน จึงเป็นเรื่องสำคัญ นอกจากมาตรการแนวการบริหารราชการแผ่นดินที่ทำกันอยู่แล้ว การใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน ก็จะต้องมีเกณฑ์มีมาตรฐาน สำคัญ ในการที่จะรักษาผลประโยชน์หรือเงินของแผ่นดินไว้ ให้คุ้มค่ามากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ซึ่งการใช้จ่ายเงินงบประมาณแผ่นดิน ที่พูดถึง มันมีการพูดกันอยู่ตลอด ว่ามีการทุจริตคอร์รัปชัน มีการได้ประโยชน์ จาก การที่ ใช้จ่ายเงินงบประมาณแผ่นดิน กันปีหนึ่งปีหนึ่งมหาศาล ทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เคยได้ยินจาก พวกพ่อค้า พวกที่ไปลงทุนกับงานราชการ เคยได้ยินบ้างไหมครับ ว่าจะต้อง โดนตัด เงิน หรือต้อง เสียเงิน ให้กับ เจ้าหน้าที่บางคนในแต่ละครั้งที่ไปรับงานราชการ 20% บ้าง 30% บ้าง บางครั้งอาจจะถึง 40% 50% สิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกพูดถึงกัน ในแวดวงการทำการค้ากับทางราชการ ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าแปลก ว่าทำไม ในการที่ประชาชน หรือพ่อค้าอยากจะได้งานราชการ จะต้องไปเสียเงินใต้โต๊ะเหล่านี้ ในการใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน ที่ กำหนดไว้ ว่าในการจะใช้จ่าย งบประมาณนั้นต้องเป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีบ้าง เป็น ไปตามมาตรฐานมาตรการ การตั้งงบกลาง ในการที่จะประมูลงาน หรืออาจจะใช้วิธีพิเศษอะไรก็ตาม ก็จะมีราคากลาง ราคากลางคืออะไร ก็คือเงินที่ ตั้งเป็นงบค่าใช้จ่ายไว้ ว่าอย่างน้อยจะต้องมีมาตรฐานมีมาตรการ ในการกำหนดวงเงินการใช้จ่ายเงินงบประมาณแผ่นดิน กำหนดเป็นราคากลางไว้ นั่นหมายความว่าจะต้องเป็นเรื่องของเงินลงทุน เป็นเรื่องของค่าแรงค่าใช้จ่ายค่าบริการ แล้วก็กำไร รวมกันอยู่ ในราคากลางที่ถูกตั้งขึ้น แต่ทำไมราคากลางเหล่านี้ที่บอกราคากลางนั้นน่าจะเป็นมาตรฐาน ที่ใช้จ่ายเงินงบประมาณแล้ว น่าจะ ทำให้ผู้ประกอบการ ได้ทุนได้กำไรบ้าง แต่ทำไมถึงถูกตัดเป็นงบ ค่าใช้จ่าย ใต้โต๊ะ หลายๆเปอร์เซ็นต์เหล่านั้น ก็แสดงว่าราคากลางนั้นเป็นตัวปัญหาหรือเปล่า ต้องถามทางสตง.ด้วย นะครับว่าการตั้งราคากลางนั้นเนี่ย มันเหมาะสมแล้วหรือไม่อย่างไร แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับ จะทำหน้าที่ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั้นเนี่ย ก็คงจะต้องอยากให้เห็นภาพทำงานในแนวรุก ในแนวทางที่จะรักษา งบประมาณแผ่นดิน ให้คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในการที่จะตรวจรับงาน แม้ว่าจะมีคณะกรรมการตรวจรับงาน แล้วก็เป็นยุติไปแล้ว แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ในงานบางงานเนี่ย เมื่อรับงานแล้วเนี่ยนะครับเกิด บกพร่อง เกิด มี ผล ของงานที่ออกมานั้นอาจจะ มีการชำรุดในภายหลัง มาตรการเหล่านี้ เป็นเรื่องของการติดตามการใช้งบประมาณ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้มี คณะกรรมการติดตาม ในการใช้เงินงบประมาณแผ่นดินในส่วนนี้หรือไม่อย่างไร ยกตัวอย่างนะครับ ถนนบางสายอย่างเงี้ยนะครับ ตอนทำก็มีมาตรฐานดูแล้วแข็งแรงเรียบร้อย แต่ใช้ไปได้สักพักหนึ่ง ถนนทรุด ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ เสียหาย เร็วกว่าที่ควรจะเป็น อย่างเงี้ยเรามีคณะกรรมการคอยติดตาม ตรวจดูว่า ในส่วนงานเหล่านี้ มีการใช้งบประมาณที่คุ้มค่าหรือเปล่า หรือไม่อย่างไร อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างเท่านั้นไม่ได้ว่ากระทรวงคมนาคมหรือ หน่วยงานไหน นะครับ เพียงแต่มันอาจจะเกิดจากใช้ถนน แล้วน้ำหนักรถมากเกินไป หรือวิ่งปกติแล้วถนนก็ยังทรุด นะครับอันนี้ล้วนแต่มาจากแนวทางการทำงานการปฏิบัติงาน ของหน่วยงานทั้งสิ้น นะครับนี่เป็นเพียงตัวอย่างหรือแม้กระทั่งหน่วยงานอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ว่าหลังจากที่ใช้งบประมาณแผ่นดินไปแล้วใช้งบไปแล้ว เบิกจ่ายไปแล้ว แต่ผลงานที่ออกมานั้นมีการชำรุดบกพร่อง มีหน่วยงานที่รับแจ้งเหตุในสตง.ไหม นะครับในหน่วยงานของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินไหม นะครับอันนี้เป็นการทำงานแนวรุกแล้วก็จะทำให้หน่วยงานอื่นเนี่ย ระมัดระวังมากยิ่งขึ้น กับการที่จะถูกสตง.เนี่ยตรวจสอบ นะครับ ก็กราบเรียนครับ ว่าการทำหน้าที่เหล่านี้ก็คงใช้มาตรฐานของสตง.ที่ทำด้วยความกล้าหาญ ปราศจากอคติอย่างที่ แนวทางที่ท่านได้กำหนดไว้ โดยคำนึงถึงหลักธรรมาภิบาล และปฏิบัติตนให้ถูกต้อง อันนี้เป็นหลักการสำคัญในการทำงานของสตง.ก็ ยกตัวอย่างในเวลาจำกัดนะครับ ฝากพิจารณา หรือ ถามเป็นข้อมูลแนวทาง รวมถึงการเสนอแนะ เพื่อจะให้การทำงานของสตง.นั้น ได้รักษาผลประโยชน์รักษาเงินงบประมาณแผ่นดิน ได้อย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์ ของประเทศชาติและประชาชนโดยส่วนรวมครับขอบคุณท่านประธานครับ